นนหนทางอีกแล้วนะครับเนาะ เอา ใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ มันจะได้ไหม ครับพี่น้องครับผม มันคือเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับผม เอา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  ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมช่วงเนี้ย เอาสายน้ำบ่ สวัสดีครับ อันน้องสร้างครับผมเป็นใจแน่เนาะ <laughs> มาพามาเบิ่งถนน <laughs> นี่ครับ นี่อยู่สวนยางนะครับผม ทางแบบนี้แหละทางศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศก็สิร่มรื่นเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตก บ่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับผมยางก็บ่ได้กรีด นี่ครับผมอันนี้เป็นถนนหมายเลข สองสองสามหกนะครับผมจากบ้านสำโรงเกียรติไป ทุ่งกระบากระไบนะครับผมหรือว่าอุทยานแห่งชาติพนมดงรักที่ เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ ป่าและพันธุ์พืชครับผมครับสวัสดีครับผม อาจซีสะดุดนิดหน่อยนะครับผมบ่น้อยนะครับผมหลายอยู่ครับ สิพาพี่น้องมาลุยกับอันนี้แหละไป กำลังจากสวนยางไปตัวอำเภอนะครับผม ถนนกะซิมีดีเป็นช่วง แน่นะครับเป็นช่วงเป็นช่วงอะไร อาจสิสั่นแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ไม่มีไม้กันสั่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง สะดุดบ่ครับผมบ่แน่ใจนะครับพี่น้องว่าสะดุดหลายปานใดเนาะคือสิสะดุดหลายอยู่ผมว่านะ นี่ครับอันซ้ายมือนี่เป็นของอันน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับพี่น้องครับผม ทางเข้าก็สิเข้าทางนั้นโอ้ถ่ายไว้ให้พี่น้องท่านบ่เห็นทันหรอกครับผมขับรถไวโพดนี่ครับผม ข้างหน้าซ้ายมือนี่สิเป็นสวนทุเรียนนะครับผมรถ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 นี่ครับทางขวามือเนี่ยเป็นสวนทุเรียนนะครับพี่น้องครับผม ที่เขาเจ้าปลูก แต่ก็แนมอาจสิแนมบ่เห็นดอกเพราะว่ารั้วนั้นเป็นต้นไม้หลายนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับผมน้อยๆหนึ่งเนาะบอลใช่ไหม ใช่แหละ อย่าเด้เด็กน้อยว่ะเฮ้ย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 มันเป็นจักรยาน คันหนึ่งเท่าไหร่วะคันคันหนึ่งก็เจ็ดแปดพันแล้วแม่นบ่คันหนึ่งเจ็ดแปดพันอ่ะเป็นกระยานอันมอไซค์จักรยานไฟฟ้านะครับพี่น้องบ่แม่นจักรยานดอกครับผมมอไซค์นั่นล่ะนี่ครับผมเส้นที่จะเข้าขุนหาญนะครับผม อันนี้เป็นถนนเศรษฐกิจเด้ครับผม ถนนการเกษตรนี่ล่ะที่ว่าเขาเจ้ามากรีดยางกรีดหยังกันหลายนะครับผม อันนี้ครับผมวัดที่เขาเอิ้นวัดหลวงพ่อตาตนนะครับผม ที่ว่ามีชื่อเสียงนี่พระที่เขาเจ้าบูชานับถือกันหลายครับผมฝนลงเม็ดแล้วครับผม เอาเลยเด้อพี่น้อง ฝนลงเม็ดเลยเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นถนนสองหนึ่งสองเจ็ดนะครับผม คือเมื่อกี้แยกสามแยกเมื่อกี้สิไปทางอัน อัน อิหยังก่อน น้ำยืนก็ได้นะครับผม ที่แยกขวาเมื่อกี้ข้างๆวัดนะครับผม ไปทางน้ำยืนทางอัน อันนั้นออกเขาพระวิหารผาม้อยแดงนะครับผมทำบุญได้ครับผม ข้างหน้านี่เป็นอันบ้านสำนักไส้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวปราสาทว่าเป็นจั่งใดครับผม แต่อาจสิบ่ถ่ายได้เห็นอันนั้นนะครับผม นี่ครับผมเห็นบ่ครับพี่น้อง ปราสาทอยู่ในนั่นล่ะครับผม นี่ครับตัวปราสาท เห็นบ่ครับผมนั่นแหละตัวครับคือตัวปราสาทครับผม ได้เห็นนะครับผม เห็นบ่ครับ อันนี้เป็นปราสาทสำนักไส้นะครับผมสำนักไส้เนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม เข้ามาแล้วก็ทักทายได้เลยครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศ แบบลายตานิดนึงนะครับผม โอ้ยหลุมใหญ่หนึ่ง เป็นสามแยกที่เราเฮ็ดใหม่นะครับผม มันตกเป็นช่วงๆครับพี่น้อง กรีดยางหน้าวานกรีดบืนหมู เกือบไปอีแง่
ไปให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหยอดน้ำกรดแล้วไม่
ฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหยอดน้ำกรดแล้วไม่ใช่แบบ มาจากหยอดน้ำกรด
หยอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วหยอดทั้งหมดเรียบร้อย อันนี้เป็นเส้นสองหนึ่งสองเจ็ดครับผม โอ้พี่น้องลายตาแทนแต่ผมแน่นอนว่าเนาะ แล้วรถมันสั้นหลายให้นะครับ อันนี้เป็นบ้านตาเสร็จนะครับผม อาดิดาส เข้ามาแล้วก็ทักทายได้เด้อครับผม โอ้โห โอเคนะครับผม ก็ขอ ลงแค่นี้แหละครับผม กล้องมันสั่นแรงผมบ่มีไม้กันสั่นนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม